เอาละครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับ อยู่บ้านโพนทรายนะครับผม อำเภอโพนทรายนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้หิวข้าวครับ มากินป๊อกๆนะครับ ปกติลุงหลอดกิน <laughs> ข้าวบ่ค่อยได้กินนะครับผม มันกินบ่ค่อยลงนะครับ ถ้ามื้อใดบ่พ้อป๊อกๆนี่บ่ได้กินเลยนะครับ มื้อวานก็หาป๊อกๆจนเมื่อยนะครับผม แล้วก็พอหาเจอตอนบ่าย 3 เบิดแล้วนะครับผม พ่อเพิ่นใจดีให้ขนมถุงหนึ่งนะครับ มื้อวานรอดตายไปอีกครับ บ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวแต่ได้กินขนมนะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจนะครับผม นี่ลุงหลอด FC นะครับ อันนี้เพิ่นก็ให้ล้นหลามอีกคือเก่านะครับ ให้หลายกว่าหมู่อีกนะครับผม ขอเป็นลูกเพิ่น <laughs> บ่ต้องแนม <laughs> นะครับ FC ว่าแนมเนาะ คือได้หลายแท้นะครับผม <laughs> ข่อยผู้น้อย ข่อยผู้น้อย ข่อยบ่ค่อยได้กินข้าว จ่อยแล้วนะครับ ก่อนมาบั้งไฟ 63 กิโลครับ ไฟล่าสุดชั่ง 55 เองนะครับ ลดเกือบ 9 กิโลนะครับ ย่างเบิดมื้อนะครับ ข้าวปลาบ่ค่อยได้กินนะครับ กินนี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆหลังฐานนะครับผม กินได้อย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นกินบ่ได้ เคยกินร้านอื่นแล้วก็
สั่งใส่ถุงเมือบ่มี
กินบ่ได้นะครับผม รอลุ้นรอเชียร์นะครับผม นี่ลุงหลอดมาเชียร์นะครับ เชียร์ <laughs> เพิ่นบั้งไฟครับ ป๊อกๆนะครับ ขายเบิดขายดีซุมื้อนะครับผม เพิ่นขายบ่หลายนะครับผม
130 ถ้วย
นี่มื้อละ 130 ถ้วยเท่านั้น เบิดแล้วเบิดเลยนะครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาฮอดแล้ว ลุงหลอดก็ฟ้าวมากินครับ เดี๋ยวสิเบิดก่อนครับ สิบ่ได้รับประทานนะครับผม ตอนนี้ผู้ใดต้องการหิวข้าวหรืออยากกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆ เชิญรับประทานนะครับ ตอนนี้นะครับ ลุงหลอดได้แน่นอนแล้วนะครับ นี่สวดพูนจานพร้อมนะครับ นี่บ่ธรรมดานะครับ ปีนี้มันสิเบิดฤดูกาลแล้วครับ ปีหน้าฟ้าใหม่มาเจอกันใหม่อีกนะครับ นี่ครับทีมงาน พ่อชื่อหยังก็พ่อ พ่อหยัง
ตาชู
ตาชูนะครับผม นี่ตาชูป๊อกๆนะครับ เจ๊ชื่อหยัง
เจ๊น้อย
เจ๊น้อยนะครับ <laughs> แฟนลุงหลอดก็ชื่อน้อยคือกันนะครับ โอ้โห อยู่บ้านนะครับ ขายลอตเตอรี่นะครับผม บ่ให้มานำนะครับผม เกะกะบุ้ย <laughs> เขาบ่มานำนะครับ <laughs> ขายบ่ได้มันเมื่อย <laughs> นะครับผม นี่นะครับ ร้านอยู่หลังฐานนี่ครับ มื้อนี้โพนทรายนะครับ ข้างกอไผ่นี่ครับ มาเลยนะครับผม นี่นะครับ เบิดแล้วเบิดเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ